หน่วยงานในภาครัฐของ จังหวัดเพชรบูรณ์หรือพื้นที่ใกล้เคียงที่เราได้ส่งเสริมเนี่ยอยากให้ เข้ามารับผิดชอบว่าในพื้นที่ตรงนี้นะเรามีผลผลิตพับ สามารถ นำมาจำหน่ายได้เองแล้วนะครับนอกเหนือจากที่จะ เข้าใจทั่วไปว่าพลับสีเหลืองๆอยู่ทั่วไปวันนี้มาจากเชียงใหม่นะครับ
ครับ
วันนี้เพชรบูรณ์เนี่ยมีผลผลิต พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วก็อยากให้ทางรีสอร์ทหรือร้านค้าหรือหน่วยงานที่อยากจะหรือว่าเอกชนที่จะรับไปจำหน่ายต่อไปเนี่ย ติดต่อมาทางสถานีหรือว่า เกษตรกรต่างๆเนี่ยในพื้นที่เนี่ยเราต้องการ ขยายตลาดนะครับผม
ครับซึ่งตอนนี้เพชรบูรณ์ของเราก็สามารถปลูกพลับได้แล้วด้วย
ครับ
เป็นไงบ้างคุณผู้ชมครับทั้งหมดนั่นคือเรื่องราวของผลงานวิจัยที่บอยนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะหรืออยากติชมรายการนะครับก็สามารถเขียนจดหมายเข้ามาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับวันนี้หมดเวลาของเกษตรศาสตร์นำไทยลงแล้วครับพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัท เอเชียปิโตรเลียมคอร์ปอเรชั่น จำกัด
หากคุณผู้ชมนะคะมีอาการมือชาเท้าชาหน้ามืด นั่นเป็นสัญญาณค่ะ บ่งบอกถึงว่าคุณผู้ชมอาจจะเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนมีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์ขจีณัฐจิตโชติค่ะ ผู้ที่จะมาให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ คุณผู้ชมนะคะอาจจะสงสัยค่ะว่าอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยต่างกันอย่างไรคะอาจารย์คะมันต่างกันยังไงคะโรคนี้
ถ้าอัมพฤกษ์นะคะ
ค่ะ
ก็ยังไปไหนมาไหนได้ เพียงแต่ว่าไม่สวยหน่อย
ค่ะ
อาจจะปากเบี้ยวตาเขหรือว่าเดินเท้ากวาด
อัมพฤกษ์ใช่ไหมคะ
ค่ะอัมพฤกษ์แต่ถ้าอัมพาตนี่เขาเรียกว่าโรคสบาย
ค่ะ
นั่งกินนอนกินก็มีคนมาป้อนให้
ค่ะ
นั่นคืออัมพาตนะ อ่า ทีนี้มันแตกต่างกันตรงที่ว่า อ้าวแล้วไปนอนให้เขาป้อนข้าวทำไมล่ะ
ค่ะ
ทำไมไม่ตักทานเองล่ะ ใช่ไหมฮะ ก็เกิดจากว่าเขาเนี่ยมือเท้าเนี่ยไม่รู้สึก ไม่สามารถที่จะยกได้
ค่ะ
อ่า จะเดินไปไหนก็เดินไม่ได้ แม้กระทั่งชำเลืองตามองเราเนี่ย บางครั้งเนี่ยชำเลืองไม่ได้นะ จะมองตาแข็ง
ค่ะ
ตาไม่กระพริบ อ่า ปากก็อ้าไม่ได้ พูดไม่ได้
ค่ะ
อ่า จะขยับตัวก็ไม่มีกำลัง อันนี้เรียกว่าอัมพาต
คือร่างกายไม่มีการตอบสนองใดๆทั้ง
ค่ะ
ใช่
สิ้น
ค่ะ
ค่ะแล้วสาเหตุล่ะคะอาจารย์สาเหตุที่จะทำให้เกิดโรคนี้เนี่ยคือ
ค่ะ
อะไร
สาเหตุที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดจากโรคลม
ค่ะ
อ่ะ คนโบราณเนี่ยคนเก่าๆเลยเขาจะเรียกว่า อ่ะ บ้านนี้ก็บอก อ๋อ อันนี้มันลมอัมพาตนี่ อันนี้มันลมอัมพฤกษ์นี่
ค่ะ
ใช่ไหม เขาจะเรียกลมอัมพาตหรืออัมพฤกษ์ แต่มาณปัจจุบันนี้เขาก็จะเรียกกัน อ่า เขาเรียกว่าเรียกตามอาการ นะคะ
ค่ะ
อ่า แต่คนโบราณเนี่ยเขาจะเรียกสองอย่างนี้ว่าลมอัมพาตหรือลมอัมพฤกษ์
ต้องขึ้นต้นด้วยลมก่อนเพราะเกิดจากลม
ค่ะเพราะมันสาเหตุมันเกิดจากลมลูก
ค่ะ
อ่า ลมที่จะเกิดได้เนี่ยเขาเรียกลมอุทธังกับลมอโท นะคะ
ที่อยู่ในร่างกายเรา
ที่อยู่ในร่างกายเราอะค่ะจะสังเกตได้ง่ายๆอ่ะพวกเราถ้าเรากลัวเป็นเนี่ยนะคะไม่ว่า มันเป็นได้ทุกวัยนะไม่ใช่ว่าต้องแก่แล้วถึงจะเป็นอัมพาตหรือว่า
ค่ะ
คนเด็กๆแล้วไม่เป็นเนี่ยนะคะ
ที่แบบว่าจะทำให้เรารู้
อาการเริ่มแรกที่เราจะทราบเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเราสังเกตดูว่าเราจะจุกเสียดก่อนแน่น แน่นแล้วรู้สึกว่าปวดหลังเป็นเกลียวเนี่ยนะคะผู้หญิงมักจะเป็นข้างซ้ายผู้ชายมักจะเป็นข้างขวา
หมาย
นะคะ
คือเป็นตามซีกอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงปวดปวด
เป็นซีกหนึ่งค่ะมันจะขึ้นเขาเรียกว่าเกลียวปัตตคาตคือมันจะขึ้นเกลียวข้างหลัง
ค่ะ
อ๋อจะปวดที่ด้านหลังใช่ไหมคะแต่ซ้ายของผู้หญิงเรา
นะคะ ค่ะ ใช่แต่ทีนี้ถ้าผู้หญิงเป็นซ้ายผู้ชายเป็นขวาเนี่ยเขาบอกเลยว่าหายง่าย
ค่ะ
แต่ถ้าผิดข้างล่ะ หายยาก ต้องรีบรักษาอาจจะเป็นอัมพาตได้นะคะเราก็อย่าปล่อยให้ถึงขนาดว่าวัวหายแล้วล้อมคอกพอเรารู้ว่าจะเป็นเนี่ยเราก็ต้องรีบ อย่าประมาทเพราะปัจจุบันเนี่ยคนเป็นอะไรปุ๊บปั๊บเนี่ยแก้ไม่ค่อยทัน
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นวิธีการรักษาในแบบของไทยเราแบบสมุนไพรแล้วก็แบบภูมิปัญญาของไทยเราค่ะหากคุณผู้ชมมีอาการเบื้องต้นอย่านิ่งนอนใจค่ะต้องรีบตรวจรีบแก้นะคะวันนี้ก็
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ดีค่ะ
สนับสนุนโดย พันปี บ้านสมุนไพร
อ๋อ อิ่มจังเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม
น้องส้มโอเคี้ยวอะไรอยู่คะเนี่ยคุณผู้ชมมาแล้วนะเนี่ย
อืม
โอ้เคี้ยวหมับๆเลยน้องสาวเราไหนไหนไหนมาเช็คซิ
โอ้ย คุณผู้ชมอร่อยมากค่ะแล้วก็อิ่มสุดๆแต่ว่าเรามาดูกันค่ะว่าตังเราเหลือเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ เหลือเท่าเดิมค่ะคุณผู้ชม
อย่างนี้นะคะที่บ้านแป้งเขาเรียกว่าอิ่มจังตังอยู่ครบค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะนี่แหละค่ะแสดงให้เห็นถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนไทยเรานะคะนี่เราไปเดินกันมารอบตลาดเลยนะคะ เราอิ่มกันมาก
เดินไม่เดินอย่างเดียวอิ่มด้วยหนังท้องตึงหนังตาหย่อนแม่ค้าก็
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ใจดีกันทุกคนเลยค่ะ
น่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็ทำให้ตังค์เราเนี่ยเหลือเท่าเดิมค่ะคุณผู้ชมเราได้ของฟรีมา
โอ้โหเพียบ
อิ่มท้องด้วย
พวกเรานะคะเป็นคนไทยค่ะก็ควรที่จะอุดหนุนของไทยซื้อของไทยเที่ยวเมืองไทย
ถูกต้องค่ะชาติไทยเจริญค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้เวลาของพวกเราสองคนก็หมดลงไปแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะทุกๆวันอังคารเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีทางช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที แห่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ